สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคาเทรนช่องที่นำเสนอข่าวสารรีวิวและข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์จากทั่วทุกมุมโลก หากคุณชอบรถยนต์ชอบดูรีวิวและอยากอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับวงการยานยนต์อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ที่เรานำมาฝากกัน วันนี้คาเทรนจะพาทุกคนไปพบกับรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสในปี สองพันยี่สิบห้า กับ Isuzu Swift รุ่นใหม่รถคอมแพคที่มีดีไซน์ล้ำสมัยประหยัดน้ำมันและตอบโจทย์คนเมืองอย่างแท้จริง หลายคนอาจสงสัยว่า Swift ไม่ใช่ของ Suzuki หรอกหรือแต่สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Isuzu ได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่ที่ใช้ชื่อ Swift เช่นกัน โดยพัฒนาให้เหมาะสมกับตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะ รูปลักษณ์ภายนอกของ Isuzu Swift สองพันยี่สิบห้า มาในสไตล์สปอร์ตหรูผสมผสานกับความโฉบเฉี่ยวกระจังหน้าแบบใหม่ทรงหกเหลี่ยมไฟหน้าแบบเลดพร้อม Daytime Running Light และล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วที่เสริมความพรีเมียมให้กับรถคันนี้ เส้นสายตัวถังดูโค้งมนลงตัวฝากระโปรงหน้าต่ำและแนวหลังคาลาดเอียงช่วยลดแรงต้านอากาศ เพิ่มความประหยัดน้ำมัน ในส่วนของภายในห้องโดยสาร Isuzu Swift สองพันยี่สิบห้า ใช้วัสดุคุณภาพดีตกแต่งด้วยโทนสีดำเทาพร้อมแถบตกแต่งลายเมทัลลิกเบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีมีหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบควบคุมผ่านพวงมาลัยและจอแสดงผลดิจิทัลที่แผงหน้าปัด พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางกว่ารุ่นก่อน ทางด้านขุมพลัง Isuzu Swift สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร Dual Jet ที่ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบ แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยสิบสาม นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ ซี วี ที ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดที่ใช้เทคโนโลยี Mild Hybrid เพิ่มประสิทธิภาพในการประหยัดพลังงานและลดมลพิษอีกด้วย ระบบความปลอดภัยใน Isuzu Swift สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มตามมาตรฐานยุคใหม่ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส พี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน กล้องมองหลังและถุงลมนิรภัยรอบคันรวมถึงมีรุ่นที่ติดตั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติและตรวจจับคนเดินถนนอีกด้วย จากการทดสอบบนถนนจริง Isuzu Swift สองพันยี่สิบห้า ให้การควบคุมที่มั่นคงพวงมาลัยตอบสนองไวและมีน้ำหนักดี เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจช่วงล่างปรับจูนให้เหมาะกับการใช้งานในเมืองและถนนต่างจังหวัด ถือเป็นรถที่เหมาะกับผู้ที่ต้องการรถเล็กแต่ฟังก์ชันครบ ราคาเริ่มต้นในไทยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น ถึง เจ็ดแสนสองหมื่น บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่เลือก ใครที่กำลังมองหารถยนต์ขนาดเล็ก ประหยัดน้ำมันปลอดภัยและขับสนุก Isuzu Swift สองพันยี่สิบห้า คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องคาเทรนของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ